สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อะไรนะ
ช็อกโกแลตดูไบ
ช็อกโกแลตดูไบเหรอครับ
เอ้ยไม่ใช่ ไอติม ช็อกโกแลตดูไบ
นี่ไงไอติมช็อกโกแลตดูไบ สนับสนุนโดย นูเทลล่าหรือเปล่า
เคยกินอันนี้ไปแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยแต่อยากกินอันนี้มากกว่า
แต่วันนี้อยากเปลี่ย้นใช่
โอ
ทำไม
ไหม
แต่มีไอติมลูกเดียวนะ
ก็อันนี้ก็ลูกเดียว
เต็มสิบประวันให้เท่าไหร่ครับ
ศูนย์ เก็บฟันด้วยฟันออกกันนะ <laughs> รอก่อน
ก็กินได้อยู่ดี
อันนี้ของใครอ๋ออันนี้ของพ่อ
กินชิมก่อนนะ
อย่าเพิ่งกินเพราะว่าเดี๋ยวคุณกินดูไบไม่ได้อิ่ม แต่อย่าเพิ่งกินเดี๋ยวคุณอิ่มเชื่อผมเถอะ คุณพร้อมอ่ะที่จะกินอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เอ้า
โอ๊ย
เอาเลยอ่ะ
กินเลย
อย่า มีครั้งที่สอง
ถ้ามีครั้งที่สองนะถ้ามีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้ได้
แล้วถ้ามีครั้งที่สองอ่ะ
ครั้งที่สามนี่ไม่ควร
<laughs> แล้วถ้ามีครั้งที่สามครั้งที่สี่ล่ะ
ครั้งที่สี่นี่ ไม่ควรทำอย่างแรงไม่ควร
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เชอรี่อ่ะ ซ้อมๆก่อนใช่ไหม
ผมว่าคุณไม่ต้องไม่ต้องชิมแล้วล่ะถ้ากินขนาดนี้กินเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมกินดูไบของผมเอง
ไม่ต้องคุณ
อ่ะเอาที่สองงับ รสชาติ อย่าให้มีครั้งที่สองนะ อ่ะ ฮึบบอกรสชาติได้ยัง อย่าให้มีครั้งที่สามนะ คือจะหมดถ้วยแล้วยังไม่รู้รสชาติช็อกโกแลตอ๋อเป็นช็อกโกแลตแล้วทำไมมันสีเขียวอ่ะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ก็มันคือดูไบ
เดี๋ยวผมลองชิมดิ อธิบายรสชาติไม่ถูกแบบมันก็เป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะครับแต่ไม่ใช่ชาเขียวนะตอนนี้มันรสชาติเหมือนอะไร
คุณก็ไม่ชอบของตัวเองอ่ะแย่งหนูกินอ่ะ
ไม่อะผมจะให้ตักให้คุณกินแล้วก็เอาอันนี้นิดนึงเนี่ยดูไบนิดนึง อ่ะ อันนี้บราวนี่
รสชาติเหมือนบราวนี่
รสชาติเหมือนแบบ
วิปปิ้งครีมที่ถูกต้อง
ว้าว ผมว่าผิดนะวิธีเนี้ย
โอ้
อีกทีอีกทีอ่ะวิธีที่ถูกต้อง
เฮ้ยเอ๊ะ ทำไมมันต้องช็อกโกแลตดูไบอ่ะ
ถ้ามันเกิดที่ประเทศดูไบ
ใช่อ่ะ
เกิดกูเกิลดู
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อย
มันเต็มแค่สิบจะให้หนึ่งร้อยได้ไงเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อย
อ่ะเต็มหนึ่งร้อยให้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพัน
อ่ะไปบ๊ายบายสวัสดีครับ น้องประวันสวัสดีครับ
บ๊ายบาย